ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐาสลิมพิงและสลิมโกลเพราะความงามอยู่คู่ผู้หญิง
ต้อนรับกลับมาช่วงนี้นะคะ มาพบกับช่วง motoring update ของเรา วันนี้มีอัปเดตเต็มเลย
ครับ
แต่ว่าเราขอเริ่มที่กิจกรรมดีๆ จากฮุนไดนะคะ ค่ายนี้เนี่ยแน่นอน comeback อย่างยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ไหมอ่ะก็ยิ่งใหญ่จริงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ยิ่งใหญ่ ค่ะ
น้องปุยฝ้ายไม่ได้อยู่
ค่ะ
ก็คือเราสัมภาษณ์พี่อุ๋ยนะครับสิริพรสกลลักษณ์นี่คนใส่แว่นยืนตรง อันนี้เป็นท่านประธานนะครับ แล้วก็บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะครับมาร่วมงานเปิดตัวแคมเปญนี้นะครับร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับนี่พี่อุ๋ยนะครับที่สัปดาห์ที่แล้วเราสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
ค่ะ
แกก็มาเล่ารายละเอียดคร่าวๆแล้วเกี่ยวกับโครงการใหม่นี้เนี่ยเมาไม่ขับคุณทำได้ ครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมารายละเอียดเป็นไงครับ
ค่ะ เขาก็เน้นนะคะพนักงานฮุนไดลูกค้าสื่อมวลชนเนี่ยให้เป็นแนวร่วมนะคะ เพราะว่าใกล้แล้วสำหรับเทศกาลปีใหม่ แล้วก็เทศกาลสงกรานต์ด้วย ก็จะเป็นโครงการเนี่ยที่ประกาศเกียรติคุณนะคะนาน 6 เดือนเลยทีเดียว เป็นการปลุกจิตสำนึกง่ายๆ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็วัยรุ่นทั้งหลาย บอกว่าเมาไม่ขับเพื่อคนที่คุณรักนะคะ ให้สังคมดีกว่า แล้วเขาก็แจกฟรีด้วยสำหรับสมุดจดบันทึกความดีเมาไม่ขับ เขาบอกว่าชื่อสมุดนี้นะคะเป็น Don't Drive Drunk Yes I Can ค่ะ ก็เป็นสมุดเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็จะมีกระดาษข้างในเนี่ย
ครับ
อยู่ในนี้นะคะ จะเป็นข้อๆ แล้วก็ให้ติ๊กด้วยว่าวันไหนไปไหนมาสถานที่ใดดื่มเครื่องดื่มอะไรมา
ต้องเขียนด้วยเหรอ
สอบถามหมดละเอียดเลยค่ะ
แล้วยังไงฮะ
ไวน์เอ่ยเหล้าเอ่ย
ก็มีเขียนด้วยฮะวิสกี้เบียร์วอดก้าไวน์
ค่ะ ติ๊กให้เสร็จสรรพด้วยนะ
อื่นๆแล้วยังไงฮะก็คือห้ามขับรถ
ติ๊กให้เสร็จสรรพด้วย แล้วก็คือบันทึกเอาไว้ว่าวันไหนพี่โก้ไปไหนมาอะไรแบบนี้นะคะแถมยังมีสติกเกอร์ให้ด้วยแบบนี้น่ารักน่ารักเมาไม่ขับอันนี้เนี่ยทีมงานเขาฝากมาให้คุณพี่โก้นะคะ
ครับ ครับ แล้วให้ผมไปแปะไหนฮะให้ผมแปะหน้าอกนะฮะแปะหน้าผาก
<laughs> อ้าวเผื่อว่าพี่โก้แอบไปละลาปาร์ตี้ที่ไหนนะคะเราจะได้จำไว้ว่าเมาไม่ขับดีกว่า
ครับ คือเป็นโครงการรณรงค์นะครับที่ฮุนไดไปร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับ
สำหรับ ค่ะ ค่ะ
ก็ออกแนวเชิญชวน
ค่ะ คุณผู้ชมนะ
กับแนวร่วมต่างๆลูกค้าฮุนไดแล้วก็ผู้สนใจทั่วไปนะครับไปสอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูม
ใช่แล้ว ค่ะ แน่นอนฮุนไดทุกสาขาค่ะ
ของฮุนไดทั่วประเทศ
แล้วก็ไปขอสมุดเจ้าสมุดเล็กๆนี้ได้ด้วยนะคะ
ครับ
ที่ฮุนไดทุกสาขาเช่นกันค่ะ นะสำหรับกิจกรรมดีๆนี้
ก็จดบันทึกไว้ถึงเวลาก็มีอะไรต้องไปหย่อนในตู้เขาด้วยนะรู้สึกอะ
ค่ะ ใช่แล้วเขาก็จะประกาศเกียรติคุณบอกว่าใครทำความดีได้เจ๋งสุดนู่นนี่เดี๋ยวเขาจะเรียกกลับไปนะคะเพื่อไปร่วมงานเลี้ยงฉลองด้วย
ไปหย่อนเสร็จ ใช่ครับ อืม
เป็นกิจกรรมดีๆเลยเพราะว่าช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วอย่าลืมนะคะเรื่องรถลาเดินทางเนี่ยสำคัญมากๆเลย
ฮะ
ติดตามกันได้ที่ Facebook ด้วยนะคะ .com แล้วก็ /Hyundai yes you can ก็เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้เลยละค่ะ
ก็เป็นเรื่องของฮุนไดเกี่ยวกับการรณรงค์นะครับ detail อะไรต่างๆลองไปดูที่ศูนย์บริการเขาแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะไม่ยากค่ะแถมยังเป็นกิจกรรมดีๆด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
อย่างที่น้องปุ้ยฝ้ายว่าปลายปีนี้เดินทางกันเยอะนะครับมีสังสรรค์
แน่นอน ค่ะเต็มไปหมดค่ะก็ต้องเตรียมรถยนต์ให้พร้อมเลยก็ดู motoring update ก็ได้นะช่วงนี้เราก็จะมี
กันเยอะ ครับ ดูรายการเรา
หลายๆอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู วอลโว่กันดีกว่าค่ายนี้เนี่ยบอกว่าช่วงนี้ยอดขายดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะออกมารุ่นนู้นรุ่นนี้
เขาทำอะไรครับ
V50 อีกหลายๆรุ่น V60 นี้ขายดีมาก
ครับ
ขอโม้หน่อยว่ายอดขายทะลุเป้าไปแล้วนะคะ
ขอคุยนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะงานนี้นะคะเขาก็ออกแบบมาเพื่อคุณนะคะสำหรับ วอลโว่ ของเราค่ายนี้เนี่ยช่วงนี้มีรุ่นใหม่ๆออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะก็ตอบสนองความต้องการของคนทันสมัยแล้วก็บุกตลาดปีหน้าตั้งแต่บัดนี้เลยเขาบอกว่าเขาขอเริ่มก่อนแล้วกัน
ครับ
ค่ะเป็นรถยนต์รุ่นปี 2013 นะขอเอามาอวดโฉมในมอเตอร์โชว์
มอเตอร์เอ็กซ์โป
ก่อนเลย
งาน Motor Expo ปลายปีนี้เขาก็เตรียมว่าปีหน้าเนี่ยจะมี
ค่ะ
product อะไรบ้างนะครับของปี 2013 ก็จะมาเปิดตัวในงาน Motor Expo ปลายเดือนนี้นะฮะ
ค่ะ
รวมถึงแจ้งว่า
มีเทคโนโลยีด้วยนะอัจฉริยะเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับเขาบอกว่าไอ้รุ่นปี 2013 เนี่ยมีอะไรใหม่ๆบ้างนะน้องปุยฝ้ายเทคโนโลยีเขาเนี่ย
ค่ะ มากมายนะคะนี่เป็นเทคโนโลยีเขาบอกว่าสัมผัสได้ในอนาคตแต่ว่าเขาเอามาให้ชิมกันก่อนเลยสำหรับ Tunnel Detection จะติดอยู่ในรถรุ่นใหม่ทุกๆรุ่นเลยแถมยังมี Active High Beam นะคะก็คือการปรับไฟอัตโนมัตินั่นเอง
ครับ
สมมุติว่าพี่โก้ขับไปแล้วผ่านอุโมงค์นะคะไฟเปิดอัตโนมัติเลยตึ้ง
ฮะ
เปิดให้เพื่อว่าจะได้ปรับความสว่างได้ทันนะคะแถมยังเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติเมื่อขับขี่เข้าไปในที่มืดที่สว่างปรับไฟสูงอัตโนมัติแล้วก็ยังมีระบบแจ้งเตือนป้ายจราจรด้วยโอ้โหไม่ธรรมดานะคะเนี่ย
น่าจะมีเป็น จอแสดงออกมาว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ย้ำอีกทีว่าห้ามขับเกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเขาก็จะมีเรดาร์ขออภัยครับมีเรดาร์มีเซ็นเซอร์
ค่ะ
นะครับคอยตรวจจับ
ตัว Auto High Beam ค่ะ
ป้ายต่างๆอยู่นะครับ
โอ้ถือว่าสุดยอด
เนี่ยฮะนี่ฮะอันนี้น่าจะ
คือรวมทุกอย่าง ติดอยู่ตรงกระจกหน้านะคะ
เนี่ย ป้ายจับความเร็วเห็นไหมฮะ
สแกนซะถนนเส้นนี้
คือจะจับได้แต่พวกป้ายที่เป็นทางการเนี่ยนะฮะคือป้ายที่ทางการระบุไว้แล้วก็ที่รถเขาจำไว้จะเป็นป้ายแบบเนี้ยคือถ้าป้ายงานแต่งงานป้ายงานบวชอะไรนี้ไม่อ่าน นะครับป้ายไปเอ๋ไก่อะไรเงี้ย
ไม่อ่านนะคะ
ไม่อ่านจะจับแต่ป้ายอย่างเป็นทางการแบบนี้ครับห้ามเกิน50กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าเขตชุมชนเขตคนข้าม
ค่ะ
นะครับก็จะเนี่ยแจ้งออกมาที่ตรงไมค์ความเร็วย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง
ลดอุบัติเหตุได้นะคะเนาะบางทีเราอาจจะขับรถเราก็ไม่ได้โฟกัสกับป้ายมากขนาดนั้นบางทีนะคะก็มีขึ้นมาเพื่อจะช่วยเตือนสติเราว่าถนนเส้นนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ทำให้มันถูกกฎซะ
ครับ ครับ ครับคือวอลโว่เนี่ย เรียนกันตามตรงก็ยังไม่ได้แจ้งว่าปีหน้าเนี่ยจะเอา Product เด็ดๆ ใหม่ๆ อะไรมานะครับเขาก็เอา
ค่ะ
Product เดิมๆ ที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ V50 S60 S80 XC60 XC90 นะครับแต่เขาก็บอกว่าเป็นรุ่นของโมเดล 2013 แล้วก็ใส่เทคโนโลยีที่เรากล่าวมาเนี่ยนะครับแต่ว่าปีหน้าน่าจะมีทีเด็ด
ค่ะ ค่ะ
ใหม่ๆ เจ๋งๆ ออกมาอีกแน่นอน นะครับรวมถึงยอดขายที่เขาคุยนักคุยหนา
โอ้โห ทะลุเป้ากันไปเยอะมาก
เขาบอกว่า เดิมเนี่ยเขาคาดเอาไว้ปีนี้จะขาย
ค่ะ
1,600 คัน
ค่ะ
แต่ล่าสุดแหมขายดิบขายดีเหลือเกิน
ทะลุไปแล้ว ทะลุไปแล้วนะคะทะลุไปแล้วเพราะว่า
ใช่ 9 เดือน 10 เดือนที่ผ่านมาก็ทะลุไปแล้ว แล้วเขาคาดว่าถึงสิ้นปีนี้นะครับก็จะขายได้ทั้งสิ้น
ค่ะ
1,850 คัน
ค่ะ
เกินกว่าเป้าที่เขาวางไว้
แต่ว่าเวลาไปจองรถนะคะในงานเนี่ยเขาบอกมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายด้วยโอ้โหเดี๋ยวแชร์คุณผู้ชมหน่อยละกัน
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างดูไหมเผื่อ ผมเห็นแล้วโปรโมชั่นของขวัญส่งท้ายปีเก่า
นี่ ลุ้นรับทองคำบริการประกันภัยนะคะแบบ extended warranty เพิ่มฟรีอีกตั้ง2ปีนะคะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะคะแถมยังมีอาจจะลุ้นเที่ยวฮ่องกงมาเก๊า Apple MacBook แล้วก็ยังเป็นอุปกรณ์แต่งรถนะคะของ Volvo เองด้วยโอ้โห
อันนี้เลือกเอาหนึ่งรายการ
ค่ะ
นะฮะเลือกเอาหนึ่งรายการคือมี 1 2 3 4 เนี่ย
ค่ะ
คุณจะเอา MacBook Air คุณจะอยากไปเที่ยว
ค่ะ
ฮ่องกงมาเก๊า
ค่ะ
ก็สุดแล้วแต่นะครับถ้าซื้อรถ ในงาน Motor Expo นะครับหรือถึงวันที่ 28 ธันวาคมนี้ ครับก็จะมีโปรโมชั่นส่งท้ายปี
แต่น่าใช้น่าใช้
ก็เป็นรถหรูจากสวีเดนนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่เก่าแก่นะครับ
ค่ะ ตัว V50 นี่สุดยอดก็คือ ฮิตกันเหลือเกินในที่ภาพคุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนในจอตอนนี้นะคะเป็นรุ่น V50
ก็เป็นรุ่นที่รุ่นขายหลักของเขารุ่นหนึ่งครับเพราะราคาไม่สูงมาก
Family Car เนาะไปไหนก็สะดวกไว้ของข้างหลังได้
ใช่ใช่
แถมยังไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปด้วย
แต่ผมย้ำอีกครั้งนะครับ Volvo ทุกวันนี้เนี่ยทุกรุ่นที่ทำตลาดในไทยเนี่ยนะฮะ V50 S60
ค่ะ
S80 XC60 XC90 อันนี้ประกอบมาเลหมดนะ นำเข้ามาจากมาเลเซียนะ
แล้วพี่โก้คิดว่าเป็นยังไงบ้างคะประกอบมาเลนำเข้าจากมาเล
อ๋อเดี๋ยวนี้มันเรียกอะไร global แล้วฮะ
อือฮึ
มาตรฐานคุณภาพอะไรก็
ถือว่าใช้ได้ละ
พอกัน
โอเค
ผมก็ไปขับมาบอกมาเลผมไปขับมันก็โอเคมัน
เป็นไงคะ
ก็คุณภาพ
ซื้อสักคันหรือยังคุณโก้
โอ้โหมันไม่ไหวครับคัน2 ล้านนะครับ
<laughs> เอานะ แต่ว่านี่ค่ะเรายังไม่หมดกับเรื่องซิ่งๆนะ Honda ก็มีมาสู้กับเขาเหมือนกัน
อันนี้ย้อนกลับมาที่เรื่องมอเตอร์ไซค์สักนิดหนึ่ง
อ่ะค่ะ
นะครับรถจักรยานยนต์
ไปดูกันเป็นตัวรุ่น
เป็นไงครับ
CBR 500R นะคะเป็นรถจักรยานยนต์ขนาดกลางค่ะก็เป็นอีกหนึ่งแผนการของค่าย Honda นะคะที่ตอนนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าย้ายมาดีกว่าผลิตที่ประเทศไทยเลย
ครับ
ค่ะ บริษัทไทย Honda นะคะก็เตรียมเปิดสายการผลิตรถจักรยานยนต์ขนาดกลางนะคะรุ่น CBR 500R เพื่อเป็นอีกหนึ่ง global market นะคะ global model เนี่ยเพื่อจะส่งออกขายทั่วโลกเลยคาดว่ามีคิวเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะในงาน Motor Expo ปี 2012 ด้วย โอ้โหอันนี้ห้ามพลาดงานนี้รู้สึกจะ
เจาะงานนี้อีกแล้ว
ทีเด็ดเยอะนะคะ ก็ บริษัท Honda เองนะคะก็ผลิตจักรยานยนต์แล้วก็เครื่องยนต์อเนกประสงค์นะคะได้จัดพิธีเปิดสายการผลิตจักรยานยนต์ขนาดกลางรุ่นนี้ แล้วก็เป็นการเปิดโรงงาน global model ด้วยเป็นทางการเลยทีเดียว แล้วก็หลังจากดำเนินการมาได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ มีแขกผู้เป็นเกียรติเนี่ยร่วมในพิธีการวันนี้ได้แก่ผู้แทนจาก นิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย รวมทั้งตัวแทนจาก Honda ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดตัวอย่างอลังการนะคะว่าหน้าตาเป็นอย่างไรสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็อัปเดตรูปแบบใหม่ๆที่จะมาผลิตในเมืองไทยเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะมีรายละเอียดเต็มไปหมดเลย ไทย Honda เองก็เริ่มผลิตรถจักรยานยนต์แบบสกูตเตอร์ PCX ตั้งแต่ปี พศ 2552 ต่อมาในปี พศ 2553 เนี่ยก็ได้เริ่มผลิตตัวนี้ตัวใหม่ขึ้นมา CBR 250R นะคะ ซึ่งเป็นรถจักรยานแบบสปอร์ตแล้วก็ ผลิตเนี่ยเป็น ใหญ่ที่สุดเลยเขาบอกว่าย้ายมาดีกว่าในเมืองไทยนะคะ
ครับ
เป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่เลย เพื่อจะเป็นการส่งออกไปยังภูมิภาคต่างๆนะคะ ญี่ปุ่นเอยยุโรปเอยอเมริกาเหนือออสเตรเลียด้วยนะคะ จะไปจากประเทศไทยทั้งนั้นเลย
ครับก็อย่างที่น้องปุยไฟว่าย้ายฐานการผลิตมา และคราวนี้เป็นบิ๊กไบค์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะอย่าง CBR 150 CBR 250 เนี่ยถ้าว่ากันตามเกรดแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นบิ๊กไบค์
อือฮึ
บิ๊กไบค์นี่ต้องสัก 250 ขึ้นไปอ่ะสัก 400 ซีซีขึ้นไป
ค่ะ ถึงจะบึ้นมัน ใช่ไหม
ถึงจะเรียกว่าบิ๊กไบค์ได้เต็มปากหน่อยนะครับก็เป็นบิ๊กไบค์จริงๆที่ว่า
ค่ะ
มาขึ้นสายการผลิตอีกหนึ่งรุ่นในเมืองไทยโดย Honda
ค่ะอ้าว ถูก เพราะว่า Motor Expo ครั้งนี้เขาบอกว่าขอเผยโฉมหน่อยละกันว่าตัวจริงรุ่นนี้เนี่ยผลิตออกมาจากเมืองไทยเนี่ยหน้าตาเนี่ยหล่อเฟี้ยวขนาดไหนก็ไปชมกันได้
กับ ครับก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งของ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
รถจักรยานยนต์ Honda ที่ยังบุกตลาดบิ๊กไบค์อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตะกี้เห็นในรูปแวบๆนี่เป็นศูนย์บิ๊กวิงเขาที่เรียบทางด่วนรามอินทรา
อ่ะ ค่ะ สวยมากนะคะ สร้างแบบว่าเป็นปูนขัดมันอะไรแบบนี้
เคยไปมาแล้วฮะ
เอาผ่านมาแล้วค่ะเฟี้ยวทีเดียว
ใช่ใช่ใช่คือ
ค่ะ
เล่าว่าเดี๋ยวมีสกู๊ปไปทำสกู๊ปไว้นะครับเร็วๆนี้อาทิตย์หน้าหรือ2อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวจะได้ดูแน่
ค่ะ อย่าบอกว่าภายนอกเนี่ยงามมากภายในเนี่ยเดี๋ยวอาจจะสัปดาห์หน้าเนาะหรือเปล่า
ภายในใช่ภายในก็สวยผมไปเข้าห้องน้ำเข้ามานี่ทันสมัยมาก
อ้าว <laughs> ห้องน้ำยังประทับใจเลยนะคะ คิดดูค่าย
จริงๆคือเขายกเทคโนโลยีญี่ปุ่นมาหมดเลยครับคือแบบห้องสุขภัณฑ์อะไรโอ้โห
Honda เขาทำได้ขนาดนี้ มีอาชิโมยืนต้อนรับอยู่ไหมคะไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีอาชิโมนะ
ไม่มีแต่ป้าแก่ๆคนหนึ่งคอยให้น้ำกิน
ป้าแก่ๆเอาไม่เป็นไรค่ะอันนั้นก็เป็นหนึ่งบริการดีๆจาก Honda เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า Honda ยังไม่จบ มีอะไรเอ่ย
วันนี้ครับมีงาน Honda Day Live Night Race นะครับก็ประชาสัมพันธ์กันมาอย่างต่อเนื่องวันนี้ก็ได้เลิกเปิดงานแล้วนะครับที่
ค่ะ
ริมทะเลสาบเมืองทองธานี
ค่ะ
นะครับกลางวันมีคอนเสิร์ตสลับแข่งรถ
คอนเสิร์ตสุดมันเที่ยงถึงเที่ยงคืน
นะครับ กลางคืนนี่เห็นปิดท้ายนี่นะครับ มีปาล์มมี่มีทีโบน
Day Live Night Race
นะครับ งานเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 11 โมงนะครับของวันนี้นะครับเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ ริมทะเลสาบ
Day Live Night Race สร้างปรากฏการณ์
เมืองทองธานี ย้ำอีกทีว่าเข้าฟรีนะครับ
การแข่งรถสนาม
แต่อาจจะต้องไปลงทะเบียนหน้างานอะไรนิดหน่อย
คอนเสิร์ตสุดมันเที่ยงถึงเที่ยงคืน
นะครับแล้วก็คงมีกิจกรรมให้เล่นอย่างอื่นมากมายของแถมของแจกเพียบ
17 พฤศจิกายนนี้วันเดียว ริมทะเลสาบเมืองทองธานี Honda Day Live
ไปกันได้ถ้าไม่กลัวรถติด นี่ครับเดือนก่อนก็แถลงข่าวไป นี่ฮะ11 โมงลงทะเบียนนะครับบ่าย 2มีโชว์รถผาดโผน4 โมงมีคอนเสิร์ตแล้วนะครับ5 โมงก็มีคอนเสิร์ตเจนะครับ
ใกล้แล้วนะคะคอนเสิร์ตนี้ใกล้จะเริ่มแล้ว
ใช่แล้วก็เนี่ยครับก็สลับแข่งรถนะครับคอนเสิร์ตสลับแข่งรถสลับแข่งรถนู่นไปจบงานตอน5
ค่ะ
ทุ่มนู่นนะครับโดยประมาณ ครับศิลปินดาราก็นี่ทีโบนปามี่เจเจตลิน
สบายสบายค่ะ
นะครับแล้วก็วงเท็ดดี้สกาอย่างนี้ นะฮะ
แค่ได้ยินชื่อดี
แล้วก็เป็นการแข่งขัน แบบ Night Race นะครับหรือว่าการแข่งขันตอนกลางคืนเนี่ย
อืม ค่ะ
อย่างเป็นทางการแล้วก็เต็มรูปแบบครั้งแรกในประเทศไทย ก็เชื่อว่าริมทะเลสาบเมืองทองวันนี้จะสว่างไสวพร้อมๆกับเสียง ดังของเครื่องยนต์บึ้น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 เต็มเลย
ค่ะ อ้าวเร้าใจกันเต็มที่นะเพราะว่าริมแม่น้ำแถมยังไฟสวยสาวสวยด้วยหรือเปล่าคุณโก้
ต้องมีครับต้องมี
อ่ะต้องมี
ครับ นี่ภาพวันงานแถลงข่าวก็ยังไปกันทันนะครับยังไปกันทัน
อ่ะ feel โตเกียวดริฟต์เลยนะเนี่ย Night Race นี่เนาะ
ได้ ยังไปกันทันนะครับเนี่ย
ค่ะ
detail ตามที่แจ้งมานะครับชมฟรีไปลองดูแล้วกัน
ค่ะ ดูรายการเราจบแล้วก็ขับรถนะคะอย่างปลอดภัยไปงานนี้ได้เลยรับรองว่าสนุกแน่นอน
ถ้าไปถึงนะถ้าไปไหวนะขับรถผมว่ายังไงก็ติด
ค่ะแท็กซี่ดีไหม
คือ แท็กซี่ก็ได้เพราะไม่ต้องหาที่จอดไง
แท็กซี่ดีกว่า อ่ะถูกไปถึงก็ลันลาได้เลยนะคะหอบข้าวหอบของลงเลย
คือจริงเขาก็เตรียมที่จอดเตรียมอะไรไว้นะครับแต่ว่าแหม
ค่ะ
ด้วยโครงสร้างพื้นฐานของ Impact เนี่ยมันถนนหนทางมันไม่ค่อยเอื้อกับการรับงานระดับ
อ๋อใช่เพราะว่าบางทีเขาอาจจะตัดเป็นสนามแข่งรถหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
ไม่แทร็กถนนเขาก็เป็นถนนไปปกติไองานนี่เขาจัดในลานปูนตรงริมทะเลสาบไง
ปกติ ยังได้อยู่เอารถไปได้ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็
อ่า
แต่ว่ามันคงมีปัญหาเรื่องที่จอดรถอยู่ดีแหละคนไปรวมงานกันเยอะๆเพราะว่าถ้านอกจากงานของ Honda เองเนี่ยในฮอเขา Challenger ฮอ Impact อะไรเนี่ยเขาก็มีงาน
ก็มีงานอีกใช่ไหมคะ
ผมก็ไปกันเยอะนะครับก็เป็นข้อเสียอย่างเดียวของ Impact นี่แหละ
ค่ะโอ้ยแต่ว่าเชื่อว่าวันนี้ทุกคนถ้าสมมติว่าว่างนะคะน่าจะได้ไปกันเพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันหยุดด้วยไม่น่าจะพลาดทั้งคอนเสิร์ตเอยแข่งรถเอยและแข่งรถเนี่ย Night Race โอ้โหน่าสนใจสุดๆไปเลย
โอ้ นี่ถ้าผมไม่ติดเลยผมก็ไปแล้วเนี่ย
อ้าว ไปแล้วอาจจะไม่ติดอะไรก็ได้นะคะอาจจะไปก็ได้แอบไม่บอกใครหรือเปล่า <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ จากัวร์ F-type ดีกว่าเซ็กซี่สุดๆแบบนี้พี่โก้ว่าไง
ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของต่างประเทศสักเล็กน้อย
อ่ะค่ะ
นะครับคราวนี้ผมเห็น รูปเห็นรถส่วนตัวชอบมากก็เลยเอามาให้ดูซะหน่อย
ค่ะ
ครับเปิดตัวในงาน Paris Motor Show นะครับปลายเดือนกันยายนต่อเนื่องต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เป็น รถสปอร์ต roadster นะครับ roadster คืออะไร roadster คือ2ที่นั่งหลังคาเปิดได้
อ่าฮะโอ้โหสวย
นึกภาพไม่ออกก็จะเป็นเหมือนกับพวก Mazda MX-5 นะครับ
ค่ะ Z4 อะไรแบบนี้
Z4 เนี่ยนะครับSLK
ค่ะ
ครับหรือว่าไปถึงPorsche Boxster ก็ใช่ นะครับ ล่าสุดเจกัวก็ทำแล้ว ชื่อว่า F-type นะครับ F-type พัฒนาบนพื้นฐานเดียวกับรุ่นพี่ตระกูล XK นะครับ แล้วก็เน้นเรื่องการขับขี่สนุกนะครับตัวถังน้ำหนักเบาเพราะว่าใช้อลูมิเนียมเนี่ยมาเป็นวัสดุมาเป็นโครงสร้างในการทำตัวถังแล้วก็ชิ้นส่วนหลายๆอย่างนี่มีสปอยเลอร์หลังยกอัตโนมัติ แต่หลังคาเนี่ยฮะ หลังคาที่พับเก็บ กางออกได้ด้วยไฟฟ้าเนี่ย ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับผมชอบนะยังใช้เป็นหลังคาผ้าใบอยู่
ค่ะ
หลายๆค่ายนี่เข้าไปหลังคาแข็งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Z4 ไม่ว่าจะเป็น SLK
ดีไม่ดีต่างกันยังไงคะพี่โก้
ก็มันดูคือหลังคาผ้าใบเนี่ยคือต้องยอมรับเดิมว่า เราพัฒนาเรื่องชิ้นส่วนโลหะศาสตร์มาเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยอยากได้หลังคาเปิดปิดเนี่ยแน่นอนแหละมันผ้าใบมันง่ายสุดแล้วมันมีน้ำหนักเบา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่หลังๆเนี่ยเรื่องของวัสดุศาสตร์เรื่องเทคโนโลยีมันมามากขึ้นเนี่ย ใช้หลังคาแข็งพับเก็บได้มันก็สวยดีเนียนตา
อ่า
โครงสร้างดูแข็งแรงด้วยซ้ำนะครับเก็บเสียงได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับดูเนียนตากว่าเพราะมันเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ผ้าใบเนี่ย
ค่ะ
มันผ้าใบไง
ค่ะ
นึกภาพไหม
อีก feel หนึ่งนะ
ใช่แต่บางคนก็ชอบอยู่นะว่ามันคลาสสิกนะครับแต่ว่ากางออกพับเก็บได้ด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วราคาเป็นไงคะราคา
ราคาเนี่ยนะครับ ขายที่อังกฤษอยู่นะครับ
ค่ะ
58,000 ถึง 79,000 ปอนด์หรือประมาณ
ค่ะ
2.9 ล้าน ถึง 3.9 ล้าน
อ้าวไม่เกินเอื้อมสำหรับคนที่รวยไม่ต้องถึงรวยรวยนะรวยก็จะซื้อได้
จริงๆถ้าที่อังกฤษราคานี้ก็ถือว่าแพงแล้ว
ค่ะ
มาบ้านเราคูณ 3 เข้าไปนะครับก็จะดูระดับประมาณ7
อ้าว
ล้าน 9 ล้าน
ค่ะ
อยู่ประมาณนี้นะครับ
แต่สวยมากจริงๆสวยมากจริงๆค่ะ
เปิดตัวแล้วที่ Paris Motor Show นะครับแต่ว่าการส่งมอบการทำตลาดเนี่ยก็น่าจะเป็นตั้งแต่ ต้นปีหน้าเป็นต้นไป
ค่ะ
ไตรมาสแรก
อือหือ
ของปีหน้านะครับเครื่องยนต์มีให้เลือกทั้ง V6 แล้วก็ V8 ตามสไตล์ของเจกัวเขาครับมาลองดูว่า
ค่ะ
ตัวแทนจำหน่ายในไทยจะนำเข้ามาไหม เมื่อไรอย่างไร
ค่ะ
นะครับเชื่อว่าตัวนี้จะเป็นตัวปั้นยอดขายให้กับเจกัวได้เป็นอย่างดี
ให้แจกัวเนาะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครคิดถึงแจกัวเนี่ยบางทีอาจจะคิดไป budget นู่นเลยไกลๆหน่อย
ใช่มันก็จะเป็นรถใหญ่ๆหน่อยแล้วก็
ใช่เพราะว่าคราวนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นการ comeback ที่สุดยอดเลยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันแต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ CRV ที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนหมายปองอยู่พี่โก้เรานำข้อมูลมาฝากสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ซื้อไม่ซื้อช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
ครับ ครับ